รับซื้อเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าราคาสูงถึงเหรียญละเจ็ดร้อยบาทแต่ข้อมูลของเหรียญนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยก็ต้องมาติดตามแล้วก็มารับชมในคลิปนี้เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตามกด Like กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้านเมตตามหามงคลเนี่ยก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้านะครับที่มีราคาสูงถึงเจ็ดร้อยบาทอ่า เพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีเหรียญบาทเยอะๆนะครับบางคนมาบอกผมว่าโอ้ยพี่ผมทำงานเกี่ยวกับเหรียญนะครับผมมีเหรียญเป็นร้อยเป็นพันเหรียญต่อวันอ่าบางคนก็จะมาคอมเมนต์นะว่าผมมีเหรียญเป็นร้อยเป็นพันเหรียญต่อวันนะครับผมทำงานแคชเชียร์ผมทำงานที่ต้องจับเงินเหรียญบาทเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันเหรียญต่อวันอ่ามาดูเลยนะครับใครมีเหรียญบาทเยอะๆมาดูเลยนะครับว่าเหรียญที่ผมจะมาประกาศรับซื้อเนี่ยตรงกับเหรียญที่คุณมีหรือเปล่าถ้าคุณมีคุณได้เงินแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวมารับชมแล้วมารับฟังเลยครับสำหรับเหรียญบาทที่ผมจะมาประกาศรับซื้อราคาสูงถึงเจ็ดร้อยบาทนะครับคือมีราคาเกินไปเจ็ดร้อยเท่านะครับเพื่อนๆอย่าเผลอใช้นะครับ นั่นก็คือเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับอ่า เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยมีความพิเศษก็คือมีจำนวนการผลิตที่น้อยมากๆครับนั่นก็คือสี่ล้านสองแสนเหรียญเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นเหรียญหนึ่งบาท รุ่นแรกนะครับของ หลังวัดพระแก้วนะครับ เหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วรุ่นแรกเลยนะครับก็คือเริ่มออกใช้ปีสองเก้านะครับดังนั้นเหรียญนี้จึงได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ เพื่อนๆมาดูพร้อมๆกันนะครับศึกษาไปด้วยกันนะครับเหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้าเนี่ยทางร้านเมตตามหามงคลยินดีรับซื้อนะครับในราคาสูงถึงเจ็ดร้อยบาทนะครับแต่เหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้าจะมีสองบล็อกนะครับเดี๋ยวให้ดูพร้อมๆกันนะครับจะมีบล็อกช่อฟ้าหางสั้นแล้วก็บล็อกช่อฟ้าหางยาวนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆผมนะ เดี๋ยวดู ขออนุญาตนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับอันเนี้ยด้านซ้ายมือผมจะเรียกว่าช่อฟ้าหางสั้นนะครับเพื่อนๆดูตรงช่อฟ้าตรงนี้นะจะมีแค่ขีดจิ๋วๆอย่างเงี้ยประมาณมิลเดียวเท่านั้นเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกช่อฟ้าหางสั้นนะครับเป็นขีดตรงขีดเดียวนะครับแต่อีกเหรียญเนี้ย เหรียญนี้จะขีดสองหยักนะครับเขาเรียกว่าช่อฟ้าหางยาวนะครับเหรียญที่ผมรับซื้อราคาสูงถึงเจ็ดร้อยบาทเนี่ยก็คือช่อฟ้าหางยาวเท่านั้นนะครับย้ำนะครับเพื่อนๆเหรียญที่ผมรับซื้อคือช่อฟ้าหางยาวนะครับที่ราคาสูงถึงเจ็ดร้อยบาทสำหรับช่อฟ้าหางสั้นเนี่ยก็รับซื้อเหมือนกันนะครับแต่ว่าราคาช่อฟ้าหางสั้นถือว่าถูกมากๆนะครับในวงการเล่นกันที่ราคาร้อยต้นๆเท่านั้นเองนะครับก็ช่วงนี้ราคายังไม่ขึ้นนะครับสำหรับเหรียญบาทช่อฟ้าหางสั้นนะครับราคายังไม่ขึ้นนะครับถือว่าถูกมากนะครับเมื่อถูกมากเนี่ยปัจจุบันคือราคายังไม่ขึ้นครับ ปัจจุบันราคาร้อยต้นๆนะครับสำหรับบล็อกช่อฟ้าหางสั้นไม่ดราม่านะครับเพื่อนๆอันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าไม่ดราม่านะครับเพื่อนๆหลายคนบอกว่าโอ้โหพี่ทำไมถูกจังเหรียญหายากใช่ครับในวงการเขาเล่นกันแค่นี้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญบาทปีสองเก้าช่อฟ้าหางสั้นเนี่ยผมไม่เคยขายออกไปสักเหรียญเลยนะครับเนี่ยช่อฟ้าหางสั้นผมยังไม่เคยขายออกไปสักเหรียญเลยนะเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันราคาถูกมากไงครับผมเห็นพ้องต้องตรงกันกับเพื่อนๆเลยว่าตอนนี้ราคากลางในวงการเนี่ยมันถูกมากเขาเล่นกันหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ขายเหมือนกันผมรับซื้ออย่างเดียวนะครับไม่ได้ขายออกไปเพราะว่ามันถูกเหลือเกินนะครับแต่ถ้าวันหนึ่งราคามันแพงขึ้นเดี๋ยวผมก็ขายออกเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ยังไม่ได้ขายออกครับผมซื้อเข้าอย่างเดียวเหมือนที่ตอนราคาทอง หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับตอนราคาทอง หนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ยซื้อเข้ากันอย่างเดียวเลยนะครับแทบไม่มีใครขายออกเลยตอนราคาทอง หนึ่งหมื่นแปดพัน พอราคาทองขึ้น สองหมื่นหกพัน โอ้โหคนเทขายกัน ยับเลยครับบางคนนี่ได้เงินไปสิบกว่าล้านจากการขายทองอย่างเดียวก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยผมบอกนะครับว่าเหรียญหนึ่งบาทช่อฟ้าหางสั้นผมก็ซื้อนะแต่ราคามันแค่หลักร้อยต้นๆนะครับไม่ดราม่านะครับ ผมซื้อนะบางคนติดต่อผมมาบอกขอซื้อหน่อยพี่ผมก็ไม่ได้ขายนะเพราะว่าราคามันถูกดังนั้นเหรียญนี้ผมก็เก็บไว้ก่อนนะครับมาเดี๋ยวมาต่อกันที่เหรียญบาทช่อฟ้าหางยาวนะครับช่อฟ้าหางยาวเนี่ยราคารับซื้อสูงอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับถ้าคนไหนมีติดต่อมาได้นะครับที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลที่เดียวเท่านั้นนะครับย้ำนะครับ ช่องทางการติดต่อคือ Facebook Fanpage เมตตามหามงคลเพียงที่เดียวเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองส่องกล้องให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับช่อฟ้าหางยาวนะครับ ก็คือหางของช่อฟ้าตรงเนี้ยจะยาวมากๆนะครับดูนะครับดูศึกษาไปด้วยกันนะครับเนี่ยตรงพวกเนี้ย เนี่ยช่อฟ้าพวกเนี้ย จะยาวนะครับเห็นไหมครับอ่าช่อฟ้าพวกนี้จะยาวมากๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่าช่อฟ้าหางเหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้าบล็อกช่อฟ้าหางยาวนะครับทางร้านรับซื้อราคาสูงถึงเจ็ดร้อยบาทสำหรับสภาพ ยู เอ็น ซี หรือไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ย้ำนะครับ ราคา เจ็ดร้อย บาทนี่คือสภาพสวยๆ ไม่ผ่านการใช้งานหรือ ยู เอ็น ซี เท่านั้นนะครับ ถ้าผ่านการใช้งานมาแล้วแบบเหรียญเนี้ยผมก็ประเมินราคาตามสภาพนะครับ เพราะว่า ทุกอย่างเนี่ยดูกันที่สภาพนะครับ ถ้าสวยไม่ผ่านการใช้งานไม่มีริ้วรอยรับเงินไปเลยครับ เจ็ดร้อย บาท แต่ถ้าผ่านการใช้งานมาบ้างก็ ราคาตามสภาพนะครับ ก็ถ้าใครมีส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ เมตตามหามงคลเพียงที่เดียวเท่านั้นนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ Facebook Fanpage นะครับ เมตตามหามงคลที่เดียวเท่านั้น ร้านรับซื้อจริงนะครับ ใครมีผมซื้อนะครับ หลายคนอาจจะมาถามผมว่าพี่รับซื้อจริงไหมนะครับ เหรียญนี้ผมรับซื้อจริงนะครับ ถ้าใครถามแบบว่า เอ้ยอยากรู้ว่าผมทำคลิปแค่ให้ข้อมูลความรู้เฉยๆ หรือคลิปรับซื้อผมรับซื้อจริงๆนะครับ แต่ถ้าใครมาถามแนวแขวะๆมาแนวบังคับนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ย ชอบโดยเฉพาะคนที่ชอบถามว่าซื้อจริงไหมเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีเหรียญที่ผมไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ อ่ะ มันจะมีพวกบางคนที่มีแต่เหรียญที่ผมไม่ได้ประกาศรับซื้อเต็มไปหมดอ่ะ แล้วมาถามว่าซื้อจริงไหม แล้วถ่ายรูปส่งมา คือไม่มีเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อเลยอ่ะ แล้วถามผมซื้อจริงไหม คือ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาต้องการอะไร เขาจะบังคับให้ผมซื้อเหรียญเขาหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ คือบอกไว้ตรงนี้ครับว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าพูดกันในเชิงภาษากฎหมายนี่คือมันกึ่งๆบังคับนะครับ กึ่งๆบังคับใจให้ให้ซื้อของคุณนะครับ กึ่งๆพวกแบบ ผิดๆอ่ะนะ ผมพูดตรงๆนะนะครับ ถ้าคุณอยากได้เงิน คุณหาเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อมาขายผมนะครับ ผมซื้อจริงนะครับ อย่างเหรียญบาทปีสองเก้าเนี่ย ถ้าคุณอยากได้เงินเจ็ดร้อยบาท คุณหาเหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้าบล็อกช่อฟ้าหางยาว สภาพ ยู เอ็น ซี หรือไม่ผ่านการใช้งานมาขายให้ผม ผมซื้อจริงแน่นอนครับ แต่ถ้าคุณเอาเหรียญบาทปีสามสิบมาขายให้ผมแล้วถามซื้อจริงไหม อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าคุณต้องการอะไร คุณจะมาบีบบีบผมจะมาแขวะแขวะผมหรืออย่างไร ผมก็ไม่ทราบนะครับ หรือบางคน มาแบบเกรียนคีย์บอร์ดบอกโอ้ยผมมีเยอะแยะ ผมมีเยอะมีแยะ โอ้โหส่งมาเหรียญบาทปีสามสิบทั้งนั้นนะครับ เหรียญบาทปีสามสิบผมไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ ดูนะครับ ความต่างของเหรียญบาทปีสองเก้ากับปีสามสิบนะครับ ดูพร้อมๆกันนะครับ เหรียญบาทปีสองเก้ากับปีสามสิบมีจุดต่างกันยังไงนะครับ ดูแค่เลขพอครับน้องๆ ส่วนใหญ่คนที่ส่งมาผิดเนี่ยก็จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าผมนะ ก็ขอใช้คำว่าน้องๆนะครับ ดูนะครับสองเก้าเนี่ยน้องๆคือสมัยนี้ไม่รู้ได้เรียนเลขไทยหรือเปล่านะครับสองเก้าจะเป็นเลขแบบนี้นะครับสองเหรียญด้านซ้ายมือของผมคือเหรียญที่ผมทำการประกาศรับซื้อไปนะครับ ส่วนด้านขวาผมไม่ได้รับซื้อนะ เหรียญบาทปีสามสิบไม่มีการประกาศรับซื้อนะครับ ย้ำนะครับ เหรียญบาทปีสาม สิบ ไม่มีการประกาศรับซื้อเลิกมาด่าผมได้แล้วนะครับผมไม่ได้รับซื้อเหรียญบาทปีสามสิบนะครับเพจไหนประกาศรับซื้อคุณไปขายเพจนั้นเลยครับผมไม่รับซื้อเหรียญบาทปีสามสิบผมรับซื้อเหรียญบาทปียี่สิบเก้าครับ นะครับก็ถ้าใครมีส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับใครมีเยอะ ผมก็ซื้อเยอะนะครับไม่ต้องกลัวผมซื้อจริงนะครับขอแค่เป็นเหรียญบาทปียี่สิบเก้าช่อฟ้าหางยาวก็พอนะครับบางคนบอกมีเยอะโอ้โหเหรียญบาทปีสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า ก็ ก็ไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่าคุณไม่มีเหรียญตามเงื่อนไขที่ผมประกาศรับซื้อนะครับก็ผมรับซื้อเหรียญบาทปียี่สิบเก้าบล็อกช่อฟ้าหางยาวใครมีส่งรูปมาขายได้เลยครับผมซื้อตลอดนะครับมีเยอะก็ซื้อเยอะครับอ่า นะครับก็ส่งรูปมาขายได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ Facebook Fanpage นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ติดตามข้อมูลข่าวสารของเหรียญว่าราคาเหรียญเนี่ยขึ้นหรือยังนะครับก็จะได้ไม่พลาดการขายได้ราคาดีๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ